MOODENG run ทุกวงการค่ะล่าสุด โมโต GP สนามประเทศไทยหรือ ThaiGP สร้างตำนานบทใหม่จับมือสวนสัตว์เปิดเขาเขียว องค์การสวนสัตว์แห่งประเทศไทย collab MOODENG ซูเปอร์สตาร์ตัวกลม สู่ศึกกลางปีที่เร็วและแรงที่สุดในโลก ที่กำลังจะระเบิดศึกบนผืนแผ่นดินไทย จัดแคมเปญเอาใจแฟนความเร็วทั่วโลก ที่มีใจรักลูกฮิปโปโปเตมัสแคระสุดน่ารัก เจ้าของมีมเกรี้ยวกราดแห่งปี โดยผู้ที่มีบัตร โมโต GP เตรียมลุ้นสิทธิ์2เด้งแบบ limited สนามเดียวในโลกค่ะ ข่าวดีรับโค้งสุดท้ายการแข่งขันรถจักรยานยนต์ทางเรียบชิงแชมป์โลก หรือ โมโต GP ที่ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพค่ะ ภายใต้ชื่อรายการ PT Grand Prix of Thailand 2024 ศึก2ล้อที่เร็วที่สุดและยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก ระหว่างวันที่ 25-27 ตุลาคม 2567 ที่สนามช้าง International Circuit จังหวัดบุรีรัมย์ การแข่งขันกีฬาระดับโลกรายการใหญ่ที่สุดที่มีการจัดในประเทศไทยค่ะ มีผู้ติดตามชมมากกว่า 8 ล้านคนทั่วโลกจาก 220 ประเทศทั่วโลก คณะกรรมการฝ่ายจัดการแข่งขันโดยนายตนัยสิริ ชาญวิทยารม กรรมการผู้อำนวยการสนามช้าง International Circuit เปิดเผยค่ะว่าการจัดการแข่งขัน โมโต GP ถือเป็นศึก2ล้อที่มีผู้ติดตามมากที่สุดในโลก ในแต่ละปีจัดการแข่งขันมากกว่า 20 สนาม แต่ละประเทศที่เป็นเจ้าภาพจะถือโอกาสนี้นำแหล่งท่องเที่ยวเสน่ห์ทางวัฒนธรรม อัตลักษณ์ท้องถิ่นมาโชว์ รวมถึงทำแคมเปญต่างๆ ร่วมกับดอน่าสปอร์ตเจ้าของลิขสิทธิ์ ในปีนี้ค่ะ MOODENG ได้สร้างมีมและไวรัลไปแล้วทั่วโลก ด้วยความน่ารักสดใส สามารถสร้างชื่อเสียงและผลักดันการท่องเที่ยวได้อย่างทรงพลัง จึงมีการนำ MOODENG มาร่วมทำแคมเปญ โมโต GP สนามประเทศไทยขึ้นมาค่ะซึ่งดีลสุดพิเศษแห่งปีนี้สร้างปรากฏการณ์ใหม่ในการแข่งขัน โมโต GP โดยฝ่ายจัดการแข่งขันร่วมกับดอน่าสปอร์ตและสวนสัตว์เปิดเขาเขียวองค์การสวนสัตว์แห่งประเทศไทย ตัดสินใจนำ MOODENG ซุปตาแก้มชมพูสู่โลกมอเตอร์สปอร์ต collab กันภายใต้แคมเปญ ThaiGP X MOODENG โอกาสสุดพิเศษสำหรับแฟนความเร็วที่มีบัตร โมโต GP สนามประเทศไทยเท่านั้น เด้งที่ 1 เพียงแสดงบัตรเข้าชม โมโต GP รายการ PT Grand Prix of Thailand 2024 ยกเว้นบัตร Admission รับไปเลยส่วนลด 50% สำหรับบัตรเข้าชมความน่ารัก เยี่ยมบ้าน MOODENG ที่สวนสัตว์เปิดเขาเขียว หมดเขตวันที่ 30 พฤศจิกายน 2567 เด้งที่ 2 ค่ะ ลุ้นรับเสื้อ MOODENG Limited Edition พิเศษสำหรับแฟนๆ โมโต GP เพียง 20 ตัวในโลกเท่านั้น ตัวเสื้อเป็นสีขาว เนื้อผ้าสวมใส่สบาย ด้านหน้าเป็นมีมใหม่สุด cute MOODENG Racing พร้อมข้อความ Time to Race สร้าง character ใหม่ให้ซูเปอร์สตาร์แห่งสวนสัตว์เปิดเขาเขียว สวมบทบาทนักบิดตัวกลมควบรถแข่ง โมโต GP แบบตะมุตะมิ ที่เชื่อว่าจะกลายเป็นของ rare item ที่หายากสำหรับคนรัก MOODENG ทั่วโลกแน่นอน จากผู้ชม โมโต GP สนามประเทศไทยมากกว่า 200,000 คนค่ะ จะมีผู้โชคดีเพียง 20 คนเท่านั้น โดย random ผู้โชคดีหลังบัตรในระบบ All Ticket ประกาศผลวันที่ 4 พฤศจิกายน 2567 ทางเพจช้างเซอร์กิตบุรีรัมย์ใครยังไม่มีบัตรชมการแข่งขัน สามารถหาซื้อบัตรได้ที่เคาน์เตอร์เซอร์วิส All Ticket ในร้าน 7-Eleven ทุกสาขาทั่วประเทศ หรือเว็บไซต์ All Ticket แล้วมาเด้งด้วยกันในงาน PT Grand Prix of Thailand 2024 ในวันที่ 25-27 ตุลาคมนี้ ที่สนามช้าง International Circuit จังหวัดบุรีรัมย์ติดตามต่อกดค้นหาพิมพ์คำว่า WRN.